พูดช้าแต่รู้เรื่องดีกว่าการพูดเร็วแต่ไม่รู้เรื่อง หลายๆคนอาจจะคิดว่าการที่ คนที่พูดเก่งเนี่ย ต้องพูดให้เร็ว พูดให้ สวย คำพูดต้องสวยตลอด แต่ความจริงแล้ว ในคำพูดนั้นอ่ะไม่ได้มีความเข้าใจหรือ ทำให้คนฟังนั้นเข้าใจจริงๆ เกี่ยวกับสิ่งที่อยากจะพูด แต่สู้คนที่กำลังพูดช้าๆแต่ ยัด ข้อมูลหรือยัดสิ่งที่อยากจะพูดนั้นไปจริงๆนะครับยัดเข้าไปจริงๆแบบเข้าใจมันจริงๆ พูดช้าแต่รู้เรื่อง ย่อมดีกว่าการพูดเร็วแต่ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับการพูดให้ช้าลงบ้าง บางครั้งเราอาจจะติดการพูดเร็ว ซึ่งผมเองก็เป็นเหมือนกันครับ พยายามที่จะพูดให้ช้าลงเพื่อที่จะได้พูดให้รู้เรื่องมากขึ้นครับ